สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาพบกับ Toyota Revo นะครับ คันนี้บอกเลยว่าเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ ตัว E Plus Prerunner สี่ ประตูครับ กับโปรโมชั่นช่วยดาวน์ หนึ่งแสน บาทนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตัวรถกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ นี่บอกเลยว่าสวยมากๆ ตัวนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เข้ามาก็คือสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ นี่เป็นตัว อ่าเขาเรียก Daylight นะครับ แล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ด้านล่างมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะ อ่า กับยางหน้าใหญ่ๆนะครับ ล้อแม็กโตโยต้าจากศูนย์เลยตัวนี้นะครับ เป็นล้อขอบ อ่า สิบเจ็ด นะ อ่า โตโยต้าล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับ บันไดข้างครบสมบูรณ์นะ อ่า ไฟเลี้ยวนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีตัวเคลือบโครเมียมด้านข้างนะครับ ก็กันรอยอะไรก็ว่ากันไป liner เดิมๆนะครับ liner เดิมๆเลยนี่มีติดตาสัญลักษณ์ Prerunner มาด้วยนะครับนะ เป็นตัว E Plus นะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากนี่ฮะ ท้ายเดิมนะครับ สวยไม่มีรอยไม่มีตำหนินะครับ มีแต่รอยน้ำเพราะว่าฝนตกนะ อันนี้ liner ด้านในนะครับ ก็สภาพอย่างที่เห็นเลย รถเพิ่งมายังไม่ได้เก็บทำความสะอาดแต่อย่างใดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ นี่ครับ ด้านในก็ของตัว E Plus ก็จะมีปรับตัว display ที่ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ แล้วก็มี Airbag หนึ่งจุดสอง จุดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน อ่า ตัวนี้เหมือนรีวอตัวปกติทุกอย่างนะครับ เป็นตัว E นะ กระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ อ่า เดี๋ยวผมอนุญาตลดเสียงนิดนึง นี่ครับ แล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะ ตัวนี้มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ไหนกล้องหลังชัดด้วยนะ แล้วก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับ แล้วก็มีโหมดให้เลือกสองโหมดนะครับ e-power กับโหมด power mode ก็คือ power กับ eco car นั่นเองนะครับ ไฟติดทุกจุดนะครับ เอกสารครบนะใช้ได้ปกติ นี่ฮะ บอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน เพราะเพิ่งเข้าผมลองขี่แล้วนะ สภาพดีมาก อ่ะ ดูด้านหลังกันหน่อยครับ นี่ด้านหลังนะ รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ย้ำก่อนว่ายังไม่ได้ล้างเลย นี่ฮะ มีที่วางแก้วนะครับ แล้วก็ liner ด้านหลังเนี่ยเรียกได้ว่าเดิมๆนะ เดิมๆเลยนะครับนะนี่เห็นไหมฮะ น็อตทุกตัวเป็นน็อตเดิมหมดเดิมหมดนะครับนะ ไม่มีการเจาะไม่มีการไข ไม่มีการขันนะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆ อ่ะ เดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นคันนี้ดีกว่านะครับ ไอ้เจ้ารีโวหน้าหล่อคันนี้บอกเลยว่า หน้าร้านขายอยู่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผมลดให้เลย หนึ่งแสน บาท เหลือเพียง หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับสำหรับใครที่ชอบโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนลดช่วยดาวน์ หนึ่งแสน บาท สามารถติดต่อได้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เก้า สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ขายสามเหลี่ยมออโต้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ